ช่วงนี้
ผมทำตีมืนยืนแอบมองสายตาเห็นทองของแท้ ถ้าได้หีบนี้ ดีแน่ๆมันเอา มาแย่ทำยั่วหากได้ยกหีบฉันรวยตายหาสุขในอุราเหลือหลายแต่คงจะยากลำบากใหญ่จำเป็นต้องใช้แผนชั่ว ขอสร้างเรื่องใหญ่สวมใจระยำไอ้เรื่องบาปกรรม ไม่กลัว
เพื่อความรวดเร็วของท้องเรื่องครับท่านผู้ชมที่เคารพ ย้อนกลับมาทางด้านพระราชธิดาราณีและลานูนครับ
นี่พี่ หญิงก็ไม่อยากทำแบบนี้เหมือนกันนะ แต่ว่าหญิงไม่มีทางเลือกแล้ว พี่คงจะเข้าใจความรู้สึกของหญิงนะ
ผมฉันเข้าใจดีไหมคะองค์หญิง
นี่มันก็ดึกมากแล้ว หญิงว่าพี่รีบเข้านอนเถอะนะจ๊ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้า เราจะได้รีบออกเดินทางกัน
งั้นหม่อมฉันทูลลานะเพคะ
จ้ะพี่
นี่ครับ รอคำนี้มาตั้งแต่หัวค่ำแล้วครับนี่ พระราชธิดาราณีทรงพระบรรทม มาแล้วครับ ความตั้งใจที่เขามาครั้งนี้สิ่งที่เขาต้องการคืออะไร
ไอ้หนุ่มน้อย ทองหีบนี้ ในเมื่อไม่มีใครต้องการ
โอ้
งั้นกูขุนวินาศ
ไม่เสียเที่ยวครับ
ขอแล้วกันเว้ยมึงอยู่นี่ก็รับกรรมแทนกูไว้
นี่ ได้ทั้งเงินทั้งทองเลยครับ
คูณสอง
พี่น้อย
คุณโจรกฤษณะ จะออกมารับเคราะห์แทนหรือไม่ครับ เอาแล้ว
นี่แม่งขโมยตังค์ไปด้วย ชั่ว
นี่แกเป็นใครเนี่ยฮะ
เราเป็นลิเกสอนรามนั่นแหละ
ปากดี
เรานามขุนโจรกฤษณะ ใจเย็น
ไอ้ขุนโจรกฤษณะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปเอาตังค์ก่อนได้ไหม
ก็ไปสิ
เอาครับ
เดี๋ยวกลับมาให้จี้ แป๊บนึงนะ ขอบคุณครับ
นี่ครับขอบคุณครับมอบรางวัลให้กับลิเกเจ้าชู้
ครับ ครับ เออ ชีวิตนี้ไม่มีดีเลยชีวิตเราเนี่ย
ก็เจ้าชู้จะไปเสียหายอะไรล่ะ
เนาะ มีเมียเยอะดีกว่ามีเมียน้อย มีให้มันเยอะเข้าไว้
นอกเรื่องจริง
อ้าวพี่เป็นคนนอกเรื่องนอกราวอยู่แล้ว อ่ะมาให้จี้แล้ว
ไอ้ขุนโจรกฤษณะ ทองฉันหายไป แกเป็นคนขโมยทองฉันไปใช่ไหม
ช้าก่อน คนขโมยมันวิ่งหนีไปแล้ว เราหวังดีจะมาช่วยเจ้าเอาไว้
ไอ้ผู้ร้ายปากแข็ง ชื่อนี่ก็บอกอยู่แล้วว่าโจร ฉันจะถามเป็นครั้งสุดท้ายว่าจะคืนดีๆหรือว่าไม่คืนกันเนี่ยฮะ
จะคืนได้ยังไงไม่มีของกลาง
อ๋อไม่คืนใช่ไหม
ไม่มี
ถ้าหากว่าไม่คืนงั้นมึงตายซะเถอะ
โอ้โห เฮ้ย
แหม ยันนะยัน รู้ทันเหรอ
ทำไม
ฝากไว้ก่อน เดี๋ยวเมียพี่เผลอเราเจอกัน
เมียพี่ไม่ให้เข้าห้องไม่ใช่เหรอ
เออ
ไอ้คุณโจรกฤษณะกลับมาเดี๋ยวนี้นะ
หวังจะตามไปครับกลับกลายเป็นร่างของราชบุตรอัศนัย
ผู้ร้ายปากแข็ง นี่
ราชบุตรยักษ์